ทำนายฝันเลขนำโชค ฝันว่าถือค้อนสู้กับโจร ฝันว่า ฝันเห็นตัวเองอ่ะถือค้อน ฝันเห็นตัวเองถือค้อนแล้วก็สู้กับโจรแปลว่าอะไร ไพ่บอกให้ไปไหว้เนี่ยเจ้าแม่กวนอิม แม่อุมา พระศิวะ มีเรื่องอันเนี้ยเป็นตึกถล่ม มีเรื่องไม่ดีเข้ามา มีคนกลั่นแกล้ง คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อน ณ เวลาเนี้ยตอนเนี้ย ณ เวลาเนี้ยตอนเนี้ย มีคนคิดร้าย มีคนคิดร้าย มีคนคิดกลั่นแกล้งคุณ คุณจะได้รับความเดือดร้อนโดยไม่คาดฝัน ท่านจะได้รับความเดือดร้อนโดยไม่คาดฝัน ให้ไปไหว้พระศิวะแม่อุมา ไปไหว้เจ้าแม่กวนอิม คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อน มีคนอิจฉาริษยา มีคนคิดร้าย มีคนแบบ คิดจะกลั่นแกล้งคุณน่ะ เลขนำโชค 2 2 7 2 2 7 2 7 2 2 7 2 7 2 2 7 2 ค่ะ ท่านใดที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวกรุณา แอดไลน์มาเท่านั้น เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป รับดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้น รับดูดวงหลายอย่าง ไพ่ทาโร่ ไพ่ออราเคิล ไพ่ยิปซี กราฟชีวิต โหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์คู่สมพงษ์ดูดวง ด้วยไพ่พารตะ รับดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้น รับดูดวง 10 คำถาม 10 คำถาม 200 บาท รับดูดวง 10 คำถาม 200 บาท จะถามเรื่องอะไรก็ได้ ถามเรื่องเพื่อน เรื่องแฟน เรื่องงาน ความฝันเมื่อวาน ความฝันเมื่อเดือนที่แล้ว สนใจให้ไลน์ติดต่อมาเท่านั้นที่ panya599 กับ aetarot24 panya 599 panya 599 aetarot24 aetarot24 ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ